นุญาตครับ
ข้อบังคับครับเป็นไปตามข้อบังคับ
คุณจะไป เจ้าหน้าที่เข้ามา เจ้าหน้าที่เข้ามาครับ ผมรู้ความประสงค์ของคุณเป็นยังไง
ประชาชนเจ็บตายพูดไม่ได้
คุณจะทำยังไงก็ทำไป ครับเจ้าหน้าที่เข้ามาครับ บ้านเมืองเราอยู่โดยไม่มีข้อบังกฎเกณฑ์อะไรต้องการจะเอาได้ดังใจมันไม่ได้ดังใจนะครับต้องถอยคนละก้าว เจ้าหน้าที่เข้ามาครับ อะไรกันเจ้าหน้าที่เข้ามาครับ ขอความกรุณานั่งลงลงมติ ก็ได้ทั้งคู่นั่นแหละครับ
ท่านประธานครับ
คุณคุณจะเอายังไงล่ะอ่ะผมให้คุณรังสิมัน เอ่อ พูดเต็มที่คนเดียวก็พอนะ รับปากได้ไหม
ท่านประธานครับสั้นๆครับท่านประธานผมแค่จะใช้สิทธิพาดพิงแต่ท่านประธานไม่ได้ให้ใช้ผมใช้สิทธิพาดพิงเท่านั้นเลยครับไม่มีการเพิ่มเติมอะไรนะครับเดี๋ยวจะเดินหน้าลงมติแล้ว
ถ้าจะมาพูดเพื่อสร้างความวุ่นวายให้ประท้วงประมาณผมไม่ยอมเด็ดขาดครับ ผมไม่อนุญาตกับ คุณรังสิมันให้ให้คุณ รังสิมันพูดก็ได้คุณคุณผลิตนั่งลงก่อน
โอเคครับ เรียนท่านประธานครับผลิตประชาชนสั้นๆครับเดินหน้าลงมติแล้วครับ
ครับ
แค่จะทวนว่ามันมีสองทางเลือกทางเลือกหนึ่งก็คือว่าให้เราพิจารณายติแผ่นดินไหว
พูดซ้ำทำไมล่ะครับ เออ ผมนั่งฟังอยู่ คุณพูดซ้ำทำไมอ่ะเพราะว่าห้ามแล้ว เอาคุณรังสิมันครับเชิญ ผมไม่อนุญาตเชิญคุณรังสิมันครับ ถ้าจะมาทำให้การประชุมนี้ดำเนินไปไม่ได้ ประชาชนที่ฝั่งข้างนอก เขาจะนึกยังไง ผมอยากให้ดำเนินการทั้งคู่นะทั้งการ พูดเรื่องแผ่นดินไหว และพูดถึงการเรื่องยติ ก็มันไม่มีอะไรก็แค่นั้นนอกจากจะมีความในใจ อย่างใดอย่างหนึ่งขึ้นมามันต้องถอยคนละก้าวการประชุมมันต้องเป็นอย่างนี้นะครับ ถ้าเผื่อคุณจะเอาชนะคัดค้านกันมันเป็นไปไม่ได้ นะ เป็นไปไม่ได้ครับขอความประชาชนฟังข้างนอกผมอยากให้ ได้ทั้งคู่ ทั้งฝ่ายค้านก็ได้รัฐบาลก็ได้นี่สิ่งที่เราต้องการประชุมเพราะเราต้องประชุม อีกต่อไปอีก